ผมบ่ได้เดินทางแบบนี้มาโดนแล้วครับพี่น้อง มองย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยผมบ่ทันมีรถ การเดินทางทั้งหมดส่วนมากก็สิเป็นรถไฟ สาเหตุก็เพราะว่าผมอยู่ใกล้กับสถานีครับพี่น้อง มองเบิ่งบรรยากาศข้างทางรถไฟแล้วก็เพลินดี บางทีก็เฮ็ดให้รู้สึกผ่อนคลาย หลายๆ อย่างที่เฮาเคยมองข้ามไป กลับมาเปิดใจทบทวนเบิ่งก็ดีเด้อครับพี่น้อง และมื้อนี้ผมก็ต้องนั่งรถไฟข้ามสะพานดำ ทำให้คิดถึงคำคนเขาเว้าไว้ ผู้ใดได้ข้ามสะพานดำศรีสะเกษแล้ว สิมีแนวเฮ็ดให้ได้กลับมาอีก บางคนก็บอกว่าสิได้แฟนเป็นคนศรีสะเกษนำ ผมจำมานี่คือเรื่องเล่าที่เขาเว้าต่อกัน ความจริงสิเป็นแบบใดนั้นผมก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ แต่เส้นทางสายครูผมเริ่มต้นที่ศรีสะเกษนี่แหละครับ ย้อนกลับไปสมัยปี 54 เมืองแห่งนี้ผมได้มาอาศัยอยู่ 5-6 ปีนำกัน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของอิหยังหลายๆ อย่าง ทั้งเส้นทางสายครูผมได้มาสอนอยู่โรงเรียนวัดหลวง พ่วงไปถึงการเรียน ป.บัณฑิตวิชาชีพครู ผมก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และเป็นจุดเกิดเหตุเฮ็ดให้ผมพ้อกับความฮัก จากคนที่บ่เคยมักกลายเป็นฮักสุดใจ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ได้ปิดฉากลง ส่วนผมยังคงเก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำ บางเทื่อก็ตอกย้ำความรู้สึกเฮ็ดให้คิดถึง คิดอีกจั่งหนึ่งก็ดีแล้วที่ได้แยกย้ายกันไปเติบโต บางเทื่อก็รู้สึกโมโหว่าเป็นหยังคือลืมบ่ลง ชาตินี้คงสิลืมบ่ได้ แต่ก็สิบ่มีทางหวนกลับไปอีกคือกันครับ สำหรับที่รักผม ถ้าหากคุณได้มาชมคลิปนี้แล้ว ก็อย่าสิฟ้าวน้อยอกน้อยใจเด้อ มาเจอผมเว้าเรื่องเก่าย้านว่าเขาสิเครียด ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อน มาครับ ตอนนี้มาอยู่กับปัจจุบัน ช่วงพักกลางวันมากินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ ฟ้าวออกไปซื้อแล้วมานั่งอบรมครับพี่น้อง ระยะที่ 2 ผ่านพ้นไป ตอนนี้เข้าสู่ระยะที่ 3 ตามหลักสูตรอบรมนี่ก็เป็นระยะสุดท้ายแล้ว แนวว่ารอบนี้ผมอบรมยาวใช้เวลา 20 มื้อครับพี่น้อง งึดเจ้าของอยู่ครับ ปกติแล้วเป็นคนสมาธิสั้น ถึงปานนั้นก็ผ่านพ้นมาจนถึงระยะสุดท้าย อดเอาครับพี่น้อง อีก 2 มื้อก็จบทุกอย่างแล้ว สิได้มีเวลาพาพี่น้องไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เสร็จสิ้นภารกิจอบรมมื้อนี้ผมยังมีงานต่อ เนื่องจากท่าน ผอ. และน้านักการเพิ่นสิเกษียณ เวลาหมุนเวียนเข้าสู่เดือนกันยายามใด ผมก็รู้สึกใจหายทุกเทื่อเลยครับพี่น้อง มองเห็นรุ่นพี่ๆ ที่เพิ่นจะได้พักยาว นึกถึงคราวเจ้าของจักสิเป็นจั่งใด ก็สิมีแหน่ดีใจแต่ก็คงสิใจหาย วาระสุดท้ายของเส้นทางสายราชการ เดินทางมายาวนาน 30 กว่าปี ต่อจากนี้ก็สิเป็นแค่คนธรรมดาผู้หนึ่ง ถึงแม้ว่ามียศใหญ่สูงปานใด ผ่าน 60 ปีไปก็ต้องวางไว้ให้ผู้อื่นต่อ ส่วนคนนี้นั่นเนาะคือรายต่อไปที่เพิ่นจะเกษียณ เป็นไผไปบ่ได้นี่คือครูเหมาคนดังครับ ผู้ที่จับไม้กวาดกวาดใบไม้คนเบิ่งหลายเป็นล้าน ส่วนงานเกษียณมื้อนี้ผมรับหน้าที่เป็นผู้นำ ทำการกล่าวแสดงมุทิตา กล่าวอำลาพี่ๆ ที่จะเกษียณ และมื้อนี้ผมก็ตื่นเต้นแฮงครับพี่น้อง มองลงเวทีเห็นแขกมาหลาย เป็นตาอยากอายอยู่ครับ เว้าผิดเว้าถูก รู้สึกตื่นไมค์นำเด้ครับ เวลาขึ้นเวที เป็นจั่งซี้ตลอดเลยครับ เวลาคนหลาย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านพ้นไป เอาไว้เทื่อใหม่ผมสิทำให้ดีกว่านี้ ยังพอมีเวลาแก้ตัวอีกหลายเทื่ออยู่ เดี๋ยวเว้าดูๆ เดี๋ยวก็คงสิเก่งเองเนาะครับพี่น้อง ของแบบนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์